มาทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาเที่ยวแม่สาย ซึ่งพอเรามาถึงที่นี่แล้วตอนแรกเราจะรีวิวตลาดแม่สายซื้อของ
ที่เราเคยมา
ที่เราเคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้ว เราก็กะจะอัปเดตว่า 2025 เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่วันที่เรามาเนี่ยมันเป็นวันที่น้ำเพิ่งท่วม
น้ำเพิ่งลด
น้ำเพิ่งท่วมเสร็จน้ำเพิ่งลด
น้ำเพิ่งลด พอลดเสร็จก็เหลือแต่แบบโคลน
เหลือโคลนเหลืออะไรไม่รู้เละเทะไปหมดเลยแล้วเราจ่ายตังค่าข้ามแดนมาแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปข้างในเพราะเราไม่เคยไปเดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าเจออะไรดีๆหรือถ้ายังไงลองเข้าไปดูข้างในกันไหมว่าในพม่าเนี่ยมีอะไรแล้วมีของกินอะไรบ้างวันนี้มันแน่มั่วซั่วไปหมดเลยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแต่อากาศร้อนและฝุ่นเยอะ
ลองดูก่อน ลองดูก่อน เที่ยวพม่าครั้งแรก
เที่ยวแบบงงๆ
เที่ยวแบบเที่ยวก็ได้เสียเงินค่าผ่านทางมาแล้วคนละ30 บาทก็ เที่ยวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราเดินหลงมาปุ๊บแล้วพี่เขาก็แนะนำว่าไปเที่ยวไหมในพม่าซึ่งเราไม่เคย
ใช่ไม่เคยเราไม่เคย
ปกติเราอยู่แต่ชายแดนขอบแม่สาย
เรานั่งกินเบียร์อยู่ตรงนี้
แต่วันนี้มันน้ำท่วมแล้วเขาก็เลยยื่นใบนี้มาแล้วบอกว่าไปไหมพระทันใจซึ่งที่ฮิตนะผลมืดมืดทองทองสวยแล้วก็อีกอันนึงเป็นชเวดากองนี่เขาก็เลยว่าอ่ะไปก็ไปไม่เคยไปแล้วเราก็มากันแบบงงๆเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้พี่เขาอ่ะพาไปร้านอาหารสักร้านหนึ่ง
วันนี้ อืม ใช่
ที่เป็นอาหารพม่า
อยากลองกิน อาหารพม่าแท้ๆ
เราไม่เคยกินบอกเลยว่าผมไม่เคยกินอยากลองดูก็เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะพาเราไปไหนเพราะเราเองก็ยังงงๆอยู่
เฮ้ยแต่ว่าแอบว้าวราคาเพราะว่าตอนแรกคิดว่าแบบอุ้ยเขาเดินมาถือใบเนี้ยแล้วเรากลัวไงโดนโขกแน่โดนโขกแน่
เป็นพัน 2,000 หรือเปล่าคนละพันหรือเปล่า
ใช่ใช่สรุปคันละ300ก็คือตกไปเที่ยวเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปหมดเนี่ยเลย5ที่อ่ะไปเที่ยว2คนก็ตกคนละ150
ใช่
ใช่
คันละเขาบอกว่าคันละ300 จริงๆถ้าเรามากันหลายคน5คนเนี่ยก็น่าจะคันละ300หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจ
คันละ 300ตอน อันนี้ไม่ชัวร์แต่
แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดเป็นรายหัวแหละมันไม่คุ้มเขาก็ตกคนละ150เราสามารถไปได้หมดเลย
ใช่ 150 5ที่
แต่เราไม่ขนาดนั้น
แต่ว่าเรา แดดร้อนมากเราไม่ค่อยสู้เราแบบขอสองแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวมาแล้วรถเรามาแล้ว
เราก็เลยแบบ ลองดู ใช่มาแล้ว ขึ้น
มันจะเหงาเหงาหน่อยนะ
โอเคเราได้
ตื่นเต้นอ่ะ
นั่งตอนนี้เราอยู่พม่าของแท้
ใช่เราไม่เคยเลย
<laughs>
ตอนแรกเกือบถอดใจแล้วก็เกือบข้ามกลับไป พม่ามี QR code ไหมให้สแกน
ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจ่ายตังค์ไงอะก็ใช้เงินสดเหรอใช้เงินไทยเหรอไม่ได้แลกเงินพม่ามาด้วยไม่รู้ด้วยว่าเงินเป็นยังไง
ก็ต้องใช้เงินไทย ไม่รู้ด้วยเรามีแต่เงินไทยคือเราไม่ได้เตรียมตัวว่าแบบจะมาไงแล้วอยู่ๆเหมือนแบบอะไรจับพลัดจับผลูเอาไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แลกเงินมาเลยอะ
<laughs> แล้ว ไม่รู้ไกลแค่ไหนด้วยนะ
แล้วเขาใช้เงินไทยหรือเปล่า
น่าจะใช้เงินไทยอยู่ชายแดนแถวนี้น่าจะใช้เงินไทย
หรอ
นะแต่เนี้ยคือเราไม่รู้ด้วยนะว่าเขาจะพาเราไปไหนไกลขนาดไหนด้วยก็ไม่รู้
เอาแหละ แล้วเงินสดตอนนี้คือแบงค์พันล้วนนะ
โอ้โห
พูดจริง
ว่ะเขาก็มีแบงค์พัน
คือแล้วเอาจริงแต่งตัวไม่ได้เหมาะกับเข้าวัดเลยอะไม่ได้เตรียมตัวจะมาเข้าวัดไงเตรียมตัวจะมาเที่ยวอะ แต่งตัวไม่เหมาะกับเข้าวัดเลยอะ
เขาพามาซอยไหนไม่รู้นี่
สร้างด้วยเงินทองคำสำริด
ครับ
อ๋อ
เงินทองนาค ถ้าพระองค์ด้านซ้ายจะเป็นพระสมปรารถนา
ถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายได้
หาได้ใช่ไหม
โอเค
ถ้าที่ว่าพระหันหน้าตามนี่จะอยู่มุมนี้
พี่ที่นี่เขาใช้เงินไทยกันปะคะใช้เงินไทยกันหมดใช่ไหมอ๋อ
อ๋อใช้เงินไทยกันหมด
ทองนี่นะ
อ๋
ครับ
ถ้าอยากไปดูใกล้ๆก็ได้ก็คือคล้ายๆว่าจุดจองจ้องพระแล้วค่อยๆเดินขยับเอียงไป
อ อ่า
นี่ทุกคน เห็นไหม พระเขาจะหันหน้าตามเรา เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหม โอ้ทำสวยอยู่นะเนี่ยผมซูมให้ดู นี่ เฮ้ยขยับจริงดูดิ
ถ้ากินเล่นๆเดี๋ยวไปแนะนำให้ดูชิมดูไอ้หมูปิ้งก่อนก็แล้วกัน
หมูปิ้งพม่า
หมูปิ้ง มันเป็นหมูคล้ายๆฮังเลอ่ะเขา
ของพม่า
อ่
เสียบไม้ละ3
อ๋อเหรอ
าเอ้าเหรอ
บาท
อ้าวเหรอ
ชิมดูก่อน
เอาดีครับ
อ่า
สมัยก่อนได้2 บาทตอนนี้3 บาท
อ้าวเห
อ่า
ชิมอย่างนั้น
รอเออเออ
ดีครับ
ดูก่อน
อยากกินพื้นพื้นบ้านแบบเนี้ย
พวกอย่างสตรีทฟู้ดพื้นบ้าน
เอออยากกินพื้นบ้าน
ของพม่า
ไปลองชิมอย่างนั้นดูก่อนแล้ว
แบบเนี้ย อ่าได้ได้
กับข้าวค่อยว่ากันทีนี้
โอเค
ได้ครับไปพี่เขาก็น่ารักดีนะ
ได้ น่ารักมาก
พี่เขาแบบแนะนำตอนแรกอ่ะเราด้วยความที่เราเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะเราจะกลัวความรู้สึกแบบเขาจู่โจมเราอ่ะเนี่ยเวลาเราเดินข้ามแด่นมาปุ๊บเขาจะแบบเอาไม่ไม่ไม่เราก็จะแบบปัดไปก่อนไม่เอาครับไม่เอา
ใช่ใช ใช่ใช่เราอาจจะกลัวอย่างนั้นแต่พี่คนเนี้ยเขา
ใช่
ค่อยๆเดินตามเรามาแล้วค่อยๆยื่นกระดาษว่าอยากเที่ยวไหมครับอะไรเงี้ยแล้วก็การแต่งตัวเขาสุภาพเขาเลยแบบ
ค่อยๆแนะนำ ใช่ ใช่เขา
เออ
ค่อยๆแนะนำเราก็เลยรู้สึกว่าเราหยุดฟังเขาก่อน
ใช
แล้วก็เลยได้มารถพี่เขาตอนนี้
่ แต่แบบคนก่อนหน้าเนี้ยที่เจออะไปไหมไปไหมจะไปไหนอะจะไปไหนอะอะไรอย่างเงี้ยเรากลัว
เออ เออ ใช่ มันดูกระโชกโฮกฮากไปหน่อย
เราก็เลยแบบรีบเดินแต่คนนี้พี่เขามาแบบว่าอยากไปเที่ยวไหนไหมมีวัดนั้นวัดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะฟังหน่อยก็ได้ <laughs> แล้วก็นี่เลยมานั่งนี่แล้ว
ไปเที่ยวได้ เออ เออ อันนี้คือพระธาตุชเวดากองคือเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็แค่อยากมาเห็นเฉยๆเพราะเราไม่เคยมาพม่า
เคยได้ยิน
ใช่เราเคยได้ยิน
เคยแต่ได้ยิน
แล้วเราก็พามาดูเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเรื่องประวัติศาสตร์อะไรใครรู้คอมเมนต์ไว้หน่อยแต่นี้
เราไม่เก่งวิชาประวัติศาสตร์
พามาดูเราไม่รู้เรื่องเราเน้นแต่ของกินแต่แบบในแพ็กเกจเขาแบบอยากพาไปอ่ะโอเคพาไปเราก็พาไปได้เฮ้ยแต่นู้นมันเป็นน้ำไปดูไหม
อืม อืม เขาบอกว่ามีวิวแต่
ไปดูไป
น่าจะร้อนเท้าอยู่นะ
เอาลองดูหน้าวัดเขาก็มีแบบของขายเหมือนบ้านเราเลยนะเนี่ยก็จะมีแบบของกิน มีน้ำ อุ้ยแซนด์วิช corn dog อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งน้ำก็คือโคคาโคล่า
ถ้าเรากินน้ำสมุนไพรของเขาจะเหมือนบ้านเราเปล่าวะ
เฮ้ยมีอะโวคาโดปั่นเปล่า
<laughs> มันก็น่าจะเหมือนของเราปะ
เนี่ย อะโวคาโดปั่นเอ้ยจริงๆนะเนี่ยพูดจริงนะเนี่ย
โอ้นี่เหมือนเป็นตลาดตอนเย็นน่ะเนี่ย เขากำลังเริ่มตั้งวะก็จะเป็นน้ำปั่นมีส้มตำน่าจะตำแตงวะ
เหมือนไทยเลยอะ
แต่เมนูอาจจะอ่านไม่ออกแต่เราอาจจะบอกได้ นี่ทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบบ้านฝั่งเมืองพม่าตึกราบ้านช่องก็เหมือนบ้านเราอะเนาะมันก็คือตึกปกติอะเนาะเนี่ย
แต่เราไม่ค่อยเห็นแบบคอนโดสูงๆเนาะ
อาจจะอยู่ในพื้นที่หรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าว่าเขาจะพาเราไปกินอะไรบ้างไปดูกันของกินพม่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกจะแปลกๆเลยหรืออะไรยังไงแบบพื้นถิ่นนะไปดูกัน feel เหมือนไอ้นี่
feel เหมือนตอนเราไปกาญ
เราไปการ ที
จนบุรี
่ไหนนะนั่งกินไม้ละ2 บาท3 บาท
ใช่ถนนคนเดินหรืออะไรสักอย่างเออสังขบุรี
สังขบุรี นี่
แล้วยังไงเอ่ย
เรานั่งกินเลย
อันนี้กินได้เลยเหรอคะหยิบได้เลยแล้วราดน้ำจิ้มยังไงอะ
นี่ เขาก็จะเป็นหม้ออย่างไม้ละกี่บาทครับ3 บาท
3 บาท
ตอนนี้ไม้ละ3 บาทก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไร
อุ้ยน่ากินมาก
พวกไส้พวก
เป็นหมู
เครื่องในแต่เป็นหมู
เครื่องใน
นี่โหน่ากินอยู่นะ
ใช่
นี่แล้วนี้เขามีน้ำซุปให้
อืม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เขายังไม่ได้เสียบเป็นแบบเป็นชิ้นๆตอนๆเห็นไหมจะเป็นพวกเครื่องในต่างๆ
ลองจิ้มดูนะ
อ้าวลองดูดิลองดูดิ
เฮ้ยมันเป็นเหมือน
นี่คืออะไรหูหมูเหรอ
หูหมูเป็นเหมือนซอสพริกหรืออะไรไม่รู้อะ
ลองดู
ว้าว
<coughs> ว้าวเป็นไง
อันนี้ไว้ไหนคะไว้นี่เหรอ
ก็ไว้จานเถอะเอาไว้พื้นเลย
อ๋อ ลองให้ก่อนเดี๋ยวมันเลอะโห
เป็นไง
ดีนะอันนี้หูหมู
นี่หูหมูจุ่มจุ่มจุ่มจิ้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 มยกมา
feel แต่ว่า
ยกขึ้นมา
แต่น้ำจิ้มเป็น feel เหมือนแบบเหมือนซอสพริกอะ
อ๋อ
เหมือนซอสพริกแล้วก็หวานหวานหน่อย
นี่คือสตรีทฟู้ดจริงๆนะข้างหลังนี่คือถน
ใช่
นข้างวัดอันนี้คือเหมือนวัดอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยเป็นรอยเป็นถนนแล้วก็นั่งกินตรงนี้เลย
ชวนพี่เขามานั่งกินด้วยกันนะมานั่งกินด้วยกันค่ะ
แต่น่ากินมากอะดูดิ
เอาเหรอ
เอ้ยผมลองชิมน้ำดูก่อนน้ำซุปเขาน่าจะกินน่าจะซดได้ น้ำซุปเหมือนเชงเชงเหมือนแบบเหมือนอะไรนะก๋วยจั๊บ รสชาติจะเค็มๆหวานๆบอกไม่ถูกแต่เด็ดดีแต่ดีนะถ้ามากินตอนกลางคืนบรรยากาศน่าจะดีผมว่าบรรยากาศแบบสตรีทฟู้ดอากาศเย็นๆแต่นี่แดดร้อนไปหน่อยอันนี้เหมือนเนื้อหมูหนังหมูติดหนังหมูหน่อย นี่จิ้มน้ำจิ้ม ลองดูดิ ก็หัวหมูนั่นแหละแต่น้ำจิ้มเขาจะมีความออกไปในซอสพริกและปรุงแบบเผ็ดๆแล้วก็หวานๆอุ้ยดีนะดีนะ feel ดีนะเมื่อกี้เขาเพิ่งยกมา น่าจะ ม้ามไหมหรือตับ อันนี้คืออะไรครับตับ นี่ตับหมู อุ้ยอร่อยดีพี่กินด้วยกันไหมครับ
พี่มากินด้วยกันเลยค่ะเอาเลยตามสบายเลยมานั่งนั่งกินด้วยกัน
บรรยากาศคือแบบสตรีทฟู้ดแท้ๆอันนี้ไส้
ใช่
เอาลองกินดู2 ไม้ว่ะรูด2เลยว่ะ โอ้
โอ้ยอยากกินเบียร์มาก
<laughs>
ว้าว
นะ
ไส้อีก10
เอ้ย อู้ไส้ตุ๋นเปื่อยๆจิ้มน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆหวานๆ very good จริงๆเขาจะมีเครื่องเคียงเป็นกระเทียมกับพริกให้ด้วยนะนี่แล้วก็ กินอย่างนี้แล้วก็กินพริกเป็นเม็ดเลยโอ้ที่นี่เขากินเผ็ดเหมือนกันนะ
อร่อย อร่อยอร่อย
ถ้าจะล่อพริกกันเม็ดเป็นเม็ดขนาดนี้
ขี้หนู
feel ได้ของจริง
ชอบมาก
<laughs> สตรีทฟู้ดของแท้
ว้าว
เขาก็ยืนทำตรงนี้แหละเดี๋ยว <laughs> ที่บ้านเราไม่มีอย่างนี้เนาะหมายถึงว่าในประเทศไทยไม่มีอย่างนี้เนาะมาเสียบไม้อย่างเงี้ย2 บาท 3 บาท
ถ้าเสียบไม้บ้านเราก็ feel แบบหม่าล่ากับหมูปิ้งไปเลยอะ
เออใช่
ไม้ละ5 บาท10 บาทก็ว่าไปอย่างเงี้ย
สดน้ำซุปสดน้ำซุปไงคล่องคลอ
อยากซดอย่างอื่น
<laughs>
35ไม่ต้องทอนค่ะ
ซึ่งที่นี่เขาว่าใช้เป็นเงินไทยเลย
ใช่ใช้เงินไทย
ไปงั้นเราลุยต่อเราหาของกินกันต่อดีกว่า
ไปต่อ ไป
มีแบบพื้นบ้านหรือว่ามีแบบอาหารของพม่าเลยไหมพม่าแล้วอย่างอันเนี้ยในไทยอาจจะมีแต่ถ้าพม่าเลยอ่ะ
พม่า
ก็มาเป็นกับข้าว
เป็นกับข้าวราดข้าว
เป็นข้าวแกงเหรอข้าวแกงผมเคยเห็นมันจะมีเหมือนน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เหมือนจะเป็นแป้งหนึบๆเหลืองๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวพม่าเหรอ
ไม่รู้ใส่อะไร
เขาเรียกว่ามูอิงคาส่วนใหญ่เป็นตอนเช้า
อ๋อเหมือนถ้าเป็นคนไทยก็
อ๋อ
เขา
กินโจ๊กตอนเช้าอ๋
ใช่ใช่สินค้าตอนเช้าคล้ายๆ
ใช่ใช่มันจะเหมือนแบบเละๆเหมือน
อ คล้ายๆโจ๊ก
ยิ่งหน้าหนาว
โจ๊ก
เละๆ
นี่ขายกันเยอะ เพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
เช้าเช้ามากินร้อนๆอุ่น
อ่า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 
ร้อนๆอุ่นๆนุ่มๆอ๋อ
หน้าร้อนนี่ไม่ค่อยขายกันเท่าไหร่
อ๋อแล้วแต่หน้า
ถ้าสายๆก็เลิกกันไป8 โมง9 โมงก็เริ่มจะใกล้ๆจะหมดแล้วนะ
อ๋อ
ครับถ้างั้น
เช้าจะเยอะนะเพราะที่นี่ก็ขายก็จะหมดไม่เนื้อวัวก็เนื้อแพะ
อ๋อ
อ
มันจะมีไก่มีหืมูปลาคล้ายๆอาหารปากใต้อะ
ม
อ่าคล้ายๆอาหารใต้
อ๋อ
แล้วก็น้ำซุปเขาส่วนใหญ่จะเป็นใบกระเจี๊ยบอะไรพวกนี้ทำให้ส้ม
อ๋อ
อ๋อ
มันมีรส
ทำให้มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวรสเปรี้ยวมาแก้ตัวมัน
มันส้ม อ๋
ตัวอ๋
ตัวนี้
อ
อนี่ แล้วเขาก็เจอสิ่งที่เขาต้องการ
ลองดูแต่ไม่เคยกินนะ ไม่เคยกิน
เออ ลองดูดิ
เพราะว่าปกติเวลาข้ามมาเราก็จะกินแต่แบบแบรนด์ไทยไง
แบรนด์ไทยในราคาพิเศษ
ในราคาพิเศษแต่ว่าของพม่าเองไม่เคยกิน
มันเป็น feeling ประหลาดเหมือนกันนะที่เรากินข้าวแกงกับเบียร์
อ้าวบ้านอื่นเขาไม่กินกันเหรอ
<laughs> ไม่รู้
ก็ปกติเวลาเราก็
เรากินข้าวแกงเรากินเบียร์ด้วยเหรอ
เอากินกับข้าวไง
อ๋อเหรอ
เรากินกับข้าวไงกินกับเบียร์เราก็กินข้าวนิดเดียว
นี่ครับแล้วผมมาเจอน้ำที่หน้าตาประหลาดอะไรไม่รู้ตอนแรกหยิบมานึกว่าของพม่าสุดท้าย มันเป็นภาษาไทยเนี่ยมันมีภาษาไทยเว้ย เห็นไหมเขาบอกว่าเครื่องดื่มผลไม้ผสมแร่ธาตุ mix fruity น่าจะเป็นคล้ายๆพวกสปอนเซอร์อะไรพวกนี้คือเราหยิบมันนึกว่าน้ำผลไม้ รสชาติเหมือนเนี่ยน้ำสับปะรดดีโด้อะดีโด้อะไอที่มันมีน้ำส้มน้ำสับปะรดอะรสชาตินั้นเลยเหมือนกันเป๊ะ นี่อันนี้คือแกงอะไรไม่รู้เป็นเนื้อวัว
รู้แค่ว่าอันนี้วัวอันนี้หมู
อันนี้
อันนี้ปลา
เหมือน แกงฮังเลหรือเหมือนแกงไม่รู้แต่เป็นหมูส่วนอันนี้
ปลา
เป็นปลาที่พริกเยอะๆไม่รู้เหมือนกันคืออะไรแล้วอันนี้ไม่รู้คืออะไร <laughs> มันไม่รู้มันคืออะไรอะมันดูแปลกมันดูแปลกดีอะ
ลองชิมก่อนไหม ใช้มือเหรอ
ไม่รู้อะมันยังไงมันกดได้ไหม
มันกดไม่ได้อ่ะ
มันแข็งเหรอข้างในมันเหมือนเป็นเม็ดเหมือนผัก
มันเหมือนเกาลัดเลย
ลองกินดูดิ
เฮ้ย
อุ้ยมันคืออะไรอะ
มันคืออะไรไม่รู้
<laughs>
มันหนึบ
อ่า
แล้ว feel เหมือนแบบเหมือนเกาลัดที่หนึบหนึบอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่ารสมันจะไปทางแบบจืดๆมันๆอ่ะ
อุ้ยดีดีทั้งเงี้ย
อืมเธอชอบแน่
เอ้ย
อ้าปาก
มันเกิดจะเหมือนกับรัดแต่กับรัดจะมีความหวานอันนี้เรื่องหนึบอย่างเดียวจืดมันฟีลลิ่งดี
มันจืด เอาไว้กินกับน้ำพริกน่าจะอร่อยมาก
อืม นี่น้ำซุปที่เขาให้มา
มันไปทางไหนไม่รู้อ่ะ แต่มันไม่แย่
<laughs>
มันไม่แย่แต่ว่า
ไหนเดี๋ยวมาดูดิมันเป็นยังไง
มันบรรยายไม่ถูกอ่ะ
อื
มันเหมือนแบบ
ม
มีทั้งถั่วมีทั้ง มัน
อ่า
มีทั้งอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่มันไม่แย่นะแต่มันก็กินได้แล้วกัน
อื ม อ่า <laughs>
กินน้ำพริกดีกว่า
เออน้ำพริกที่น่ากินนะน้ำพริกเหมือน ผมบอกไม่ถูกราดข้าวไหมราดข้าว อืม
ลองดูนะ
ไป <laughs>
คิดว่ามันจะเผ็ด
อ่ะ
เค็ม
<laughs> อันนี้เป็นรสชาติแบบ
ลองชิมดูไหมเธอลองชิมเขาให้เธอลองแค่แตะปลายลิ้น
อ่ะอ่ะ
เมื่อกี้เขาอาจจะเทเยอะไปหน่อยแต่เขาให้เธอชิม
อ่ะอ่ะ อืม feel เหมือนน้ำพริกหนุ่มแต่เลเวลความเค็มน้ำพริกหนุ่มปกติอะเบสเราจะอยู่เลเวล5อันเนี้ยเลเวล100
ไม่เราอาจจะติดรสชาติที่ว่า
อืม มันเป็นกลิ่นแบบพริกเผาพริกหนุ่มเอาไปเผาหอมๆ
อืม
แต่มันอาจจะเค็มไปนิดสำหรับเรา
เราอาจจะติดรสชาติแบบไทยไงมันน้ำพริกมันจะไปทางเผ็ดทางหวาน
อืม อ่า
เออแต่พออันนี้เค็มก่อนแล้วค่อยเผ็ดตาม
<laughs> ไม่มีตาม
มัน ตามมานิดนึง
<laughs> อ่ะ
มันก็โอเค
โอเคโอเคโอเคอันนี้
เฮ้ยเรามาบ้านเขาเราก็ต้องลองกินสไตล์แบบเขาไงเออ
เออ นี่ลองดูนี้สิคือเนื้อวัวเนื้ออะไรไม่รู้
ลองกินก่อนไหม
แต่รู้แต่ว่าวัวไป หมับเอาให้ชิ้นเบอร์เริ่มเหนียวไหมไม่รู้
ว้าว
เนื้อตุ๋นเหรอ
ตุ๋ม
อ่าเพิ่งกินได้เมนูเดียว
เคี้ยวไปเรื่อยๆมันเค็มอ่ะ
ต้องกินกับข้าวเปล่า ต้องกินกับข้าวเปล่า
อืม
กลิ่นคล้ายๆ พวกแกงโฮะแกงฮังเลของภาคเหนือ มันเป็น feel อย่างที่บอกเลยเหมือนแกงโฮะแกงฮังเลแต่ base เขาเนี่ยไปทางเค็มแล้วก็นัวๆส่วนเนื้อมันเป็นคล้ายๆเนื้อตุ๋นแต่มันยังไม่ได้ตุ๋นยังไม่ได้เปื่อยมากได้เคี้ยวหนุบๆหนับๆหน่อยกำลังดี ผมว่าก็ดีนะดีเลยนี่ดีกว่านี่เป็นหมูแกงอะไรไม่รู้ ลองดู คล้ายๆมัสมั่น Feel หมูก็แน่นๆหนึบๆแน่นๆอร่อยนะหมูเค็มน้อยกว่าเนื้อนิดหนึ่งคล้ายๆบอกไงดีแกงอะไรสักแกงหนึ่งที่ไทยไม่มีแต่อร่อยกินได้เค็มๆนิดหนึ่งนี่อีกอันหนึ่งนี่คือปลาดุกผมสายปลาดุกปลาดุกหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมน่าจะใช่มั้งน่าจะแบบเป็นแบบเคลือบพริกแล้วแบบทอดกรอบ มันแข็งมากเลย ลองดูนะกูตะกรอบมาก นี่ จะเป็นอย่างนี้ ลองดูดิ กลิ่นเนี่ยเหมือนทอดปกติ ปลาดุก มันๆหน่อยแล้วก็มีพริกนิดๆอร่อยเนื้อดีผ่านเลยน้ำซุปแบบที่แบบ ที่เขาให้ฟรีมา กลิ่นมัน ถั่วๆนะ รสชาติมันมีความมีถั่วลิสงมีมันแล้วก็มีเหมือนใบมะขามรสชาติมันประหลาดดีเนี่ยดูเนี่ยมันจะมีความเป็นถั่วเงี้ย แล้วก็มีมันฝรั่ง มันก็จะแบบมีความหนืดๆเอ้ยก็แปลกอีกแบบนะกินได้นะแปลกดี <laughs> สรุปผมชอบปลามันและเผ็ดๆเหมือนเป็นปลาดุกที่เขาเอาไปทอดกับน้ำมันพริก
สรุป
feeling นั่นเลยแต่อย่างอื่นรู้สึกว่าส่วนตัวมันแอบเค็มไปนิดนึงโดยเฉพาะอันเนี้ยอันนี้คือแบบล้างไต <laughs> อันนี้คือล้างไตได้เลย
ဟော120ဘတ်130 140ဒီခါတော့ဆိုရင်120ဘတ်130 140ဒါနဲ့ဆို180 180 180
Again <laughs> อะไรนะ
130
135เหรอ135ใช่ใช่ไหม
35เหรอ หมายถึงว่า
เท่า ไหร่
นี่เหรอ
ไม่ใช่สิอันนั้นไม่แค่จานเดียวไง อันนี้เหรอ
ไม่ทั้งหมดอ่ะ
ရန်နေရ
300
200
300
<laughs> อันนี้เหรอ200เหรอ อ๋อ
อ๋อ 180
280
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ180
โอเค 180เขาบอกอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็อย่างนี้เราก็นึกว่า 135
อ๋อคือเขาบอกว่า100อย่างนี
แล้วก็อย่างน้ี้
ไอ้35เนี่ยไม่ใช่
เราก็นึกว่า135 ไม่ใช่
3 กับ 5นี่คือรวมเป็น8ก็คือ180อ๋อโอเค หลังจากที่เราคุยกับพี่เขา
อืม
มีร้านอะไรแนะนำเขาบอกว่าช่วงนี้มันร้อนมันต้องตอนเย็นๆซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจจะมาด้วย
ใช่
เราก็เลยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวกลับแล้วกันก็มันเป็นทริปที่งงๆแปลกๆไม่ทันตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจจะลุยเข้ามาในนี้
อืม ที่พี่ไม่ทันตั้งตัว ใช่
คือเราจะไปเดินเล่นแม่สายปกติเรามาเดินเล่นแม่สายอยู่แล้ว
ใช่ใช
เราชอบเดินดูของกระจุกกระจิกเดินซื้อยาดมเดินซื้อลูกอมซื้อเม็ดทานตะวันอันนี้คือเราบุกเข้ามาในพม่าเลย
่ เออ ใช่
ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน
เรารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ประทับใจนะรู้สึกประทับใจ
ประทับใจ ด้วยความที่พี่เขาที่เป็นคนขับรถอ่ะ
เออเออ
เขาเหมือนเป็นไกด์ด้วยเขาเป็นคนขับรถให้ด้วย
ใช่ เขา ขับรถให้แล้วเขาก็แนะนำว่าอ๋อปราสาทอันนั้นเป็นอย่างนั้นปราสาทอันนี้เป็นอย่างนี้เดินไปตรงนั้นตรงนี้มีจุดชมวิวทุกอย่างคือเหมือนเป็นไกด์
คือเหมือนเราจ้างไกด์ที่ขับรถได้
ใช่ ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะว่าแบบมาเที่ยวพม่าด้วยกันครั้งแรกแล้วแบบมาเจอพี่เขาน่ารักอย่างเงี้ย
feel นี้ ใช่ใช่ใช่ แต่ผมแนะนำเลยอย่างหนึ่งใครที่กินข้าวแกงพม่าเนี่ยเตือนไว้อย่างหนึ่งเค็มระวังให้ดีๆเพราะเมื่อกี้เค็มมาก
อืมอาหารที่นี่ติดเค็มจืด
ค่อนข้างเค็ม
เค็มจืด
เค็มจืดมัน
มันใช่
มันจะเป็น feel นั้น
ใช่
อ่ะก็เป็นทริปที่ประทับใจ
อืม
มาแบบมั่วๆซั่วๆก็หวังว่าหรืออาจจะเป็นไกด์อย่างหนึ่งให้คนที่เดินเล่นแถวแม่สายหรือแถวไทยเนี่ยอยากมาพม่าแบบเราก็ลองเขาเรียกว่าอะไรเหมารถจะบอกรถกระป๋อก็ไม่ใช่รถสองแถวก็ไม่ใช่กระบะน้อย
ไม่ทันตั้งตัว กระบะน้อย กระบะน้อย
ดูแล้วกันวันละลองคุยกับเขาดูว่าวันละเท่าไหร่แต่เราอะมา2คนก็เท่ากับ
ใช่ คนละ150
คน150เหมาคัน 300 บาท
เหมาคัน 300 บาทค่ะ
ถ้ามากันเยอะๆอาจจะถูกกว่านี้ก็เป็นทริปที่ประทับใจทริปหนึ่งก็เอาว่าฝากไว้ด้วยแล้วกัน
อยู่ๆก็เที่ยวต่างประเทศแบบงงงงงมากแบบ
<laughs>
มาได้ยังไง
มาได้ยังไงวะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ไม่ต้องทอนขอบคุณที่พาเที่ยว นะ ค่ะ
ครับวันหลังเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมโทรหาพี่
เดี๋ยวมาใหม่แล้วเดี๋ยวโทรหา
ได้หรือถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวกับพี่พี่มีเบอร์ฝากไว้ไหม 083 322
322 9214
9214 นี่พี่อะไรนะพี่แปงนี่ถ้าใครสนใจ
พี่แปง น่ารักมาก
มาพม่าหรือมาให้พี่เขาพาเที่ยวได้นะยังไงขอบคุณมากครับวันนี้พี่ขอบคุณครับครับผมไป